ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่พิธีอันเป็นมหาสิริมงคลในวันนี้ วันนี้ผม Personate จะทำการเปิดตู้เกลือจำนวน หกสิบ ครั้ง และก่อนจะได้ทำการเปิดตู้เกลือกันนั้น ผม Personate จะทำการมอบของแก่ท่านเซียนทั้งหลายแห่งลีเย่เพื่อให้ท่านได้ประทานพรดลบันดาลให้ตู้เกลือนี้มอบแต่สิ่งดีๆให้กับข้าพเจ้า ไปครับ ในขั้นแรกนั้น ผม Personate จะทำการมอบก้อนหินจำนวนหนึ่งก้อน ก้อนที่สองตามมา ก้อนที่สามตามมา จากนั้นอ่ะเอาใหม่ จากนั้นผม Personate จะทำการกระทืบเท้าหนึ่งที เป็นการเรียกความสนใจจากท่านเซียนทั้งหลาย เพื่อที่จะให้ประทานพรแก่พวกเรา บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว มา เก้าพันหกร้อย Primogem ที่เก็บมาแสนนาน ยากลำบากเหลือเกิน วันนี้เราจะมาเผากับตู้เวนติกันครับ อาเมน เกลือไม่เกลือ ดาบ โอ้โห มันดาบอะไรวะนะ ไปต่อ โอฟิชมาสองตัว what the hell man โอ้ไม่ทองเลย ธนูม่วง โอ้รัชใช้ได้เลยนะ ไปต่อ ทองมาแล้วทองแรกในดีนี้เลยนะ ใครดีกว่า ผมอยากรู้ เดี๋ยวชางลิงมาสี่ดาว นี่ไม่ใช่ทอง นี่ทองเก๋จีนเหรอ <laughs> จีน จีนมาในตู้เวนตีคืออะไรดิ ไม่เป็นไรครับผมอวยจีน ผมก็น่าจะเล่นนางอยู่ดี ถึงจะไม่ได้เป็นตัวที่ต้องการก็เถอะ โอ้เฟมินัส ไม่ค่อยดี เกลือสินะรอบนี้ ครั้งสุดท้าย สาธุ เออเกลือสมใจ และนี่ก็เป็นการเปิดเกลือทั้ง เก้าสิบ ครั้งของผมในตู้เวนติ โอ้โห ตู้เวนติมึงให้จีนกูมาทำไมดิอย่างงงเลยครับ จบแล้ว ทำไมฉันจึงได้จีนนะครับแม่ เออข้าฉิงล่ะ ได้ข้าฉิง ไม่เป็นไร จบครับ จีน จีนต้องมาครับผม นางเป็นที่รักของทุกคน
ไม่ทองเลย เกลือสินะรอบนี้
えへってなんだよ。